สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ ก็ ถ่ายทำนะครับ แบบดึกๆนี่เป็นเรื่องปกติของเราเนาะนะครับ ทุกท่านที่ติดตามอยู่จะทราบอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็ยังอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ แล้วก็จะมารีวิวรถให้ทุกท่านได้ชมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัว Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับ ก็นี่เลยพระเอกที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ลูกค้าผมเนี่ยนะครับ Wildtrak เนี่ยเยอะมากนะครับ ถามว่าทำไมถึงขาย Wildtrak ดี ผมต้องบอกก่อนนะครับ นอกจากโปรโมชั่นที่ผมมีให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ โปรโมชั่นผมเนี่ยมันอาจจะมีส่วนสัก 10% 20% แต่ที่เหลือเกินกว่านั้นคือนี่เลย นะครับ ตัวเขาเองนะครับ ออปชั่น ความคุ้มค่า สมรรถนะและทุกอย่างนะครับว่า มันครบจริงๆนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก๊อฟก็จะมารีวิว คันนี้ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับช่วงนี้อาจจะแบบ เบลอนิดนึงนะครับช่วงถ่ายทำช่วงนี้อาจจะเบลอนิดนึงครับเพราะว่าวันนี้ก็ดูจากเสื้อนะครับถ้าไล่ดูลงมาเนี่ยวันที่คลิปที่ถ่ายทำถ้าคนดูต่อเนื่องเนี่ยก็ชุดนี้ก็คันที่4แล้วนะครับเราก็ ยอมรับครับในความเป็นจริงนะครับปฏิเสธไม่ได้คือบางทีบางวันก็รีวิวรถ4คัน2คัน5คันอะไรเงี้ยครับมันก็แล้วก็จะไล่ลงนะครับวันละคลิปวันละคลิปวันละคลิป นะครับบางทีมันก็ช่วงหนักช่วงอะไรบ้างมันก็ error บ้างอะไรบ้างนะครับก็กราบขออภัยนะครับลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ปนๆกันไปนะแต่ สิ่งหนึ่งนะครับที่มั่นใจว่าดีแน่นอนคือคุณภาพของเรา นะครับอันนี้กล้าพูดแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปรับชมนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นมาให้แล้ว วันนี้นะครับพระเอกนะครับที่เรามารีวิว Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับ Wildtrak เนี่ยนะครับณปัจจุบันนะครับก็จะมีจำหน่ายตัว 6 ออโต้นะครับก็คือคันที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้านะครับแล้วก็จะเป็น4x4 นะครับเป็น 4x4 นะเป็น bi-turbo นะครับเพราะว่าวันที่ก๊อฟถ่ายทำเนี่ย6 manual เนี่ยไม่มีผลิตแล้วนะครับ6 ออโต้แพ็คไม่มีผลิตแล้วนะครับแล้วก็10 ออโต้นะครับที่เป็น bi-turbo ไม่มีผลิตแล้วนะครับรถเนี่ยมันจะมีเท่าที่โดนผลิตออกมาแล้วนะครับที่นอกเหนือเกินจากนั้นไม่มีแล้วนะ ฮะแต่ถ้าท่านใดสนใจรุ่นไหนนะครับสังเกตนะครับเข้าไปดูย้อนหลังคลิปก๊อฟนะ6 ออโต้แพ็คเนี่ยก็พูดตลอดนะว่ารถไม่มีผลิตแล้วไม่มีผลิตแล้วนะครับคือมันไม่มีผลิตใหม่ แต่ ตัวก๊อฟเนี่ยนะครับหารถส่งมอบลูกค้าได้เนี่ยนะครับหลายคันมาก นะครับหลายคันมากเข้าไปดูได้เลย6 Auto Package นะครับเป็นรถรุ่นที่ก๊อฟขายดีแทบจะที่สุดเลยนะครับต่อไปนี้ตาย ครับเมื่อมันหมดไปแล้วเนี่ยนะครับอีกหน่อยผมไม่รู้แล้วผมจะขายอะไรนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นรถที่คุ้มมากนั่นเท่ากับว่าสิ่งที่ก๊อฟจะบอกคือบางทีท่านดู bi-turbo ลองเช็คมาก่อนนะครับถามมาก่อนก๊อฟสีนี้รุ่นนี้ยังมีไหมนะครับถ้าผมหาให้ได้นะผมหาให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับผมจะหารถให้ทุกท่านในรุ่นที่ท่านต้องการสีที่ท่านต้องการนะครับ ไม่โยกลูกค้าไปสีอื่นหรือรุ่นอื่นตราบใดที่มันยังมีรถนะครับยกเว้นมันไม่มี นะครับอันนี้คือก๊อฟชัดเจนนะครับเหมือนเรื่องคิวอ่ะคือก๊อฟพูดมาตลอดนะก๊อฟไม่ขายคิวนะครับไม่มีการแซงไม่มีการขายไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผมชัดเจนนะครับเรื่องรถผมกล้าการันตีได้นะครับว่าผมหาเต็มที่สุดๆในทุกสีทุกรุ่นที่ท่านต้องการนะครับอย่างนั้นลองเช็คมาก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดท่านบอกว่าเฮ้ยก๊อฟแล้วที่มันยังผลิตอยู่ Wildtrak เนี่ยมันผลิต6 ออโต้นะครับตัว standard ที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้าเนี่ยแล้วก็เป็น 4x4 เลยนะครับณปัจจุบันนะฮะอนาคตไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีขนาดไหนนะอ่ะวันนี้เรามาดูที่ตัวรถเรานะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็นตัว Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับตัวนี้แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรราคาจะจำหน่าย 1,064,000 บาทนะครับถ้าสีพิเศษนะครับขาวมุกส้มเหลืองก็บวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับพวกนั้นก็ 1,074,000 นะครับอ่ะ เดี๋ยวก็พาชมนะครับราคารถยังรวนเลยนะขนาดขาย นะครับอ่ะสีที่เรามาพามาชมนะครับเป็นสีเทานะครับอ่ะเรื่องสีเดี๋ยวคุยกันก่อนนะครับ สมัยก่อนเนี่ย Wildtrak เนี่ยมีดำบรอนซ์เงินเทานะครับพวกนี้คือสี standard ที่ไม่ได้เพิ่มราคาแต่ตอนนี้นะครับสีบรอนซ์เงินเนี่ยสีบรอนซ์เงินนะครับมันไม่มีแล้ว นะครับคือไม่ได้ผลิตเพิ่มนะครับ Ford ยกเลิกรายการผลิตสีบรอนซ์เงินไปแล้วนะครับจะเหลือแค่ เทาดำ นะครับก็คือคันนี้นะครับแล้วก็สีดำนะครับส่วนไอ้สีพิเศษขาวส้มเหลืองยังมีอยู่นะครับถ้าท่านใดต้องการบรอนซ์เงินก็ลองเช็คมาก่อนนะครับแต่แบบบางทีที่พี่บอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่ต้องลดผลิตเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้มันไม่มีแล้วนะพี่นะครับคุยกันตรงๆนะผมไม่โกหกนะครับอ่ะวันนี้เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ นี่เลย นะครับ คันนี้ เดิมไม่มีนะครับคันนี้ติดเพิ่มเห็นไหมครับ นี่ อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ ติดแล้วเฮ้ยนึกว่า Stormtrak นี่นะครับติดใส่ตัว Wildtrak นะครับสวยงามเลยนะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกแท้นะครับพวกอะคริลิกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะ พวกอะคริลิกอะไรพวกนี้ครับตอนก็ติดให้ลูกค้านะครับ ผมจะบอกลูกค้าให้ติดของแท้เสมอ นะครับ จะติดของแท้เสมอมันมีเรื่องของคุณภาพของกาวเรื่องของตัวอะคริลิกนะครับที่มีความมนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะแต่ถ้าท่านชอบของแต่งก็แจ้งนะครับแต่ถ้าเกิดเราคุยกันเนี่ยนะครับต้องเป็นของแท้เป็นหลักนะครับเรา เน้นคุณภาพนะไม่ได้เน้นถูกเนาะ ชุดกระจังหน้านะครับอันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับนี่ นะครับที่มาจากโรงงานเห็นไหมตัวกระจังหน้านะครับสวย นะครับแล้วก็โดดเด่นนะครับ มันดูแบบพรีเมียมอะนะครับตัวกรอบนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับแล้วก็ตัวรังผึ้งเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับมันก็ดูหรูหรานะครับแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ โลโก้ Ford นะครับก็เป็นสีน้ำเงินนะครับเนี่ยตัวกรอบก็เป็นโครเมียมนะฮะ สวยงามเลยนะครับ คันนี้นะครับใส่ครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับนี่ก็ให้ดวงไฟดูคมมากยิ่งขึ้นนะครับไม่บังไฟวิ่งกลางวันนะครับติดได้นะครับไม่บังไฟวิ่งกลางวันแน่นอนนะ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเป็น LED นะครับตัวรถจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ กันชนหน้านะครับตัว H ฮ่องกงเนี่ยเป็นสีเทากาไฟชายกันชนเป็นสีเงินนะครับแล้วก็นี่นะมีห่วงลากนะครับคู่หน้านะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับนี่ก็จะมีมาแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัว standard นะครับก็จะไม่ได้มีกล้องมีอะไรนะ สวยงามนะครับหน้าดูแบบหน้าเนี่ยติดแค่นี้เข้าไปนะครับอะคริลิกแท้เข้าไปปุ๊บดูแบบดูเด่นเลย หรูเลยนะครับ กระเถิบมานะครับด้านข้างคิ้วล้อนะครับก็เป็นสีดำนะครับตัวนี้เป็นผิวเปลือกส้มนะครับก็ มันจะดูแลรักษาง่ายนะครับเป็นรอยยาก นะครับแล้วก็ได้เรื่องของความสวยงามด้วยนะครับโช้คนะครับรุ่นนี้นะครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะครับผมบอกได้เลยนะว่าเป็นรถกระบะที่แบบ ขับดีอ่ะ ผมกล้าพูดนะ Wildtrak ขับดีกว่าสปอร์ตอีก ก็ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยก๊อฟจะอีกหน่อยผมไม่รู้หรอก Wildtrak ยังมีผลิตไม่มีผลิตนะโช้คเหมือนกันนะแต่ผมว่า Wildtrak ขับดีกว่าสปอร์ตอีก ส่วนตัวผมขับตัวสปอร์ตอยู่นะแต่ตอนขับรถไปส่งลูกค้าขับ Wildtrak เนี่ยผมเลยชอบนะครับ มันขับสบายนะครับมันก็หลายปัจจัยแหละนะครับด้วยเรื่องของน้ำหนักรถที่มีมากกว่ากดไปที่ตัวโช้คนู่นนี่นั่นบ่งบอกนะครับแต่ผมบอกได้เลยเป็นรถกระบะที่แบบขับสบายอ่ะ ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าการเซตช่วงล่างของเขามาดีจริงๆนะครับตัวนี้นะครับย้ำนะครับเป็นโช้ค monotube นะ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับก็คือทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับก็นี่ล้อเดิมนะขนาด18นิ้วเป็นสีเทากาไฟนะครับ ยางเนี่ยยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ Wrangler ก็255 65 R18 นะครับตัวนี้ได้ประหยัดน้ำมัน วิ่งเงียบนะครับแล้วก็มีความนุ่มนะไม่กระด้างนะครับ แก้มนะครับก็เทอร์โบสัญลักษณ์ของเกียร์6 speed นะครับนี่คีบระบายความร้อน ตัวครอบเป็นสี เทากาไฟนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับ แล้วก็ นี่ราวหลังคานะครับ รับน้ำหนักได้200ไม่เกิน250โลนะครับแล้วก็ตอนวิ่งรับน้ำหนักได้80ไม่เกิน85กิโลนะครับกันสาดนะครับเป็นกันสาดแท้นะครับของทั้ง Ford นะครับนี่ แล้วติดนะครับพวกนี้ ของแท้อยู่แล้วนะครับเป็นมาตรฐาน ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้ นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเบ้ารองนะครับเป็นฟิล์มใสเนี่ยเห็นไหมขอบๆนะครับก็กันรอยเล็บกันรอยพวกเครื่องประดับไปโดนนะครับ แล้วก็มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถ smart key นะครับมีกุญแจอยู่ที่ตัวทัชล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้ นะครับ บันไดนะครับเป็นสีเงินนะครับมันก็จะไปรับกับตัวนี่ นะครับพวก sport bar พวกราวหลังคา นะครับ sport bar นะครับก็เป็นสัญลักษณ์นะครับความโดดเด่นของตัว Wildtrak นะครับเสาอากาศนะครับก็ย้ำก่อนนะ ลูกค้าบางคนเนี่ยจะเข้าใจผิดคือฐานเนี่ยครับไอ้ฐานนี่เป็นครีบฉลามเนี่ยนะครับมันมีมากับรถทุกคัน นะครับแต่เสาอากาศเดิมนะครับที่มากับรถเดี๋ยวผม มันจะเป็นอันยาวๆอ่ะนะครับ อันนี้ก็ใส่เสาสั้นให้นะครับเป็นมาตรฐานนะคือก็แถมให้ลูกค้าทุกคนนะครับ เพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยผมต้องขออนุญาตนะครับลูกค้าผมเคยถอยแล้ว มันไปถูกระท่อมาแล้วมันหลุดไปทั้งอัน เนาะคือมันหลุดไปทั้งฐานเลยนะครับแล้วก็วุ่นวายต้องนั่งเคมนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เลยแถมเสาสั้นไปให้นะครับเสาแท้แล้วมีไปให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ คืนนะเสาแท้แพงกว่าของผมนะครับอันนี้ยอมรับแบบไม่อายเลยอันนี้มันคือเรื่องจริงนะครับแต่ว่าผมให้อย่างเงี้ยเพื่อความสะดวกสบายนะแต่เสารุ่นนี้มันแค่หมุนออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่อ่ะง่ายๆครับ รถมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับก็อำนวยความสะดวกนะครับตอนที่เราจะหยิบของอ่ะแบบเนี่ยสมมุติว่าเราขึ้นหยิบอย่างเงี้ยได้หยิบของข้างในเห็นไหมมันก็จะหยิบง่ายนะครับ ไม่ต้องก้าวขึ้นเหยียบไปจากข้างหลังนะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับก็รี กับเบรกนะครับเป็น LED เลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ Wildtrak เนี่ยจะมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับเพื่อล็อกฝาท้ายนะครับอยู่ในรีโมทนะครับดึงออกมาไขได้ มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับคันนี้ติดสติ๊กเกอร์นะครับคำว่า Ranger เห็นไหมมันก็จะไปรับกับตัว Wildtrak นะครับเข้ากันเป็นอย่างดี กันชนเป็นสีเทากาไฟนะครับตัว Wildtrak มีเซ็นเซอร์ถอยหลังเป็นมาตรฐานนะครับ รถรุ่นที่รองลงมาเนี่ยอย่างสปอร์ตนะครับอย่าง XLT XLS เนี่ยนะครับก็กล่าวถึงทุกรุ่นนะพวกนี้มีกล้องถอยหลังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแต่ไม่มีเซ็นเซอร์นะ Wildtrak มีเซ็นเซอร์นะครับ ฝาท้ายเป็น ผ่อนแรง นะครับ Easy Lift เนี่ยเพราะมีตัวนี้เด็ก Torsion Bar นะครับ liner นะครับเป็นแบบเรียบนะครับติดมาจากโรงงาน มีปลั๊กไฟนะครับ12 โวลต์ 180 วัตต์นะตัวนี้นะเป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็230 โวลต์ 400 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ ฝาท้ายเบาอ่ะดูดิเบามาก สวยงามนะครับ เรามาดู ด้านหลังครับอันนี้พรมนะครับ พรมแท้นะครับ ด้านหลังก็มีแอร์หลัง USB Type A Type C 230 โวลต์ 400 วัตต์นะครับพยางแท้นะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้นะพยางแท้ นะครับ scuff plate แท้นะครับด้านหลังจะเป็นอันสั้นๆอย่างนี้นะ เรามาดูกันข้างหน้า พวก scuff plate อะไรพวกนี้นะครับตอนเป็นของแท้ก็ติดของแท้จริงนะ ไม่ค่อยติดของแต่ง แบบข้างนอกนะครับถ้าท่านใดต้องการของแต่งต้องแจ้งผมนะครับ นี่พวกนี้เป็นหนังหมดเลย นะครับเติมน้ำมันก็กดปลดล็อกนะเข้าไปที่ปั๊มกดปลดล็อก นะครับดับเครื่องเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับนี่ก็ชุดควบคุมกระจกมือเปิดแบบซ่อนนี่ scuff plate Performance นะครับ scuff plate เนี่ยมีหลายตัวนะครับมี Performance มี Ranger มี Ford อะไรพวกอย่างเงี้ยครับ ก็มีหลายตัวนะครับแต่ละตัวก็ราคาไม่เท่ากันนะครับ อันนี้นะครับเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทาง ด้านหลังพนักพิงเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะครับเป็นเบาะหนังนี่นะครับมีซองกุญแจให้นะครับมีทุกคนนะครับคนละ1อันเสาสั้นสติกเกอร์นะครับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ3อย่างนี้เปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้นะครับเป็นของที่เรา ตั้งใจให้ลูกค้านะครับ นอกนั้นเปลี่ยนได้นะ นอกนั้นเปลี่ยนได้ นะครับ พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออกเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเนาะ push start นะครับที่วางแก้วมีนะครับแล้วก็ไฟหน้าออโต้นะครับก็เปิดไฟตัดหมอกอย่างเดียวหรี่แสงนะครับเขาก็จะหรี่หน้าจอ นะครับแล้วก็ปรับไฟสูงต่ำนะครับเบอร์0เนี่ยคือระนาบปกตินะถ้าบรรทุกระนาบลอยเนี่ยให้เราปรับเป็นเบอร์3เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับเพื่อกดไฟต่ำลงมานะครับแล้วก็ จอ8นิ้ว นะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับนี้ต่อกล้องหน้าหลังนะครับ นี่นะครับ กล้องหน้าหลังติดกับก๊อปดียังไงนะครับ <laughs> ไม่รู้นะ เอาในความดีที่ผมคิดก่อนนะครับ พวกเดินสายเนี่ยผมใช้ช่างศูนย์นะครับไม่ได้เอาแบบช่างข้างนอกร้านแต่งข้างนอกครับเป็นช่างศูนย์เนี่ยครับช่างฟอร์ดเนี่ยแหละนะครับไม่ใช่คนในศูนย์นะเป็นช่างฟอร์ดเดิน นะครับ เดินให้คุณทั้งหมดนะครับ เมมนะครับผมไม่เคยซื้อเมมกับกล้องให้ลูกค้านะครับผมขับไปซื้อเมมแท้ให้ลูกค้านะครับรับประกันอย่างน้อยๆแค่กล้องพวกนี้มันรับประกันปีหนึ่งอยู่นะครับเมมเนี่ยรับประกัน7ปีนะครับ7ปีเป็นตัว standard นะครับ อันนี้คือข้อดีนอกนั้นก็ ถ้าบางคนบอกว่าก๊อฟพี่ไม่ซีเรียสพี่ไปซื้อสายหางหนูมาเสียบตรงนี้ได้ไหมได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ นะครับซื้อได้ไหมได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่นะครับแต่ซื้อหางหนูมาพี่ก็ต้องซื้อดีๆเพราะว่าแป๊บเดียวแล้วมันก็เสียผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ตอนนี้มันก็อาจจะพัฒนาขึ้นนะครับก็เอาที่สะดวกนะครับ ไว้ใจแล้วก็อยากให้กับติดก็ได้ซื้อติดเองก็ได้นะครับ เอาที่พี่รู้สึกโอเคกันนะครับ เก๊เป็น2ชั้นนะครับมีไฟ ตกแต่งห้องโดยสารนะครับ ambient มีนะครับจอตัวนี้ก็เป็น12 นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับรองรับโทรฉุกเฉินสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับด้านหน้าก็มี Wireless Charge USB Type A Type C เกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับเล่น manual ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับมีโหมดการขับขี่4โหมดเนี่ยเมม นะครับ แท้แน่นอนนะครับมีปัญหาของผมนี่เคลมได้นะครับ โทรส่งไปเปลี่ยนกันนะครับนั่นนะเราไม่ได้ซื้อเมมแบบ เอาถูกเนาะนะครับเราเอาของแท้นะครับเอาของดีนะครับ ยังไงนะครับก็ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ไว้อีก1รุ่นนะครับ1สีที่ หลายท่านถ้าติดตามอยู่ก็จะเห็นกันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกอ่ะคุ้ม นะครับคุ้มแน่นอนนะครับ ยังไงนะครับคลิปนี้ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ